ภาคเกษตรกรรมเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ จึงถูกนำมาใช้ให้ผลผลิตมีคุณภาพและแข่งขันได้
ส่วนใหญ่เนี่ยตลาดเนี่ยก็จะมีกรดอะมิโนแยกกับตัวธาตุรองเสริม ซึ่งทำให้ต้นทุนของเกษตรกรเนี่ยมีราคาสูงขึ้น เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีวิธีการที่รวมกรดอะมิโนกับรองเสริมเนี่ยอยู่ในขวดเดียว เพื่อให้เกษตรกรใช้ง่ายขึ้น แล้วก็ประหยัดต้นทุน ผมก็เลยคิดผลิตภัณฑ์ขึ้นมาตัวหนึ่งนะฮะชื่อว่านาโนต จุดเด่นของนาโนตนะครับหนึ่งก็คือช่วยให้พืชเนี่ยดูดซึมได้ไวนะครับโดยไม่ทิ้งคราบขาวๆไว้ตามกิ่งก้านใบนะฮะ ซึ่งปกติเนี่ยสารพวกนี้นะฮะที่ถ้าไม่ใช่กลุ่มพวกนาโนตเนี่ยนะฮะมันจะมีการทิ้งคราบขาวไว้ตามใบทำให้พืชอ่ะดูดซึมใช้ได้ไม่หมดนะฮะสองเนี่ยมันช่วยเพิ่มกรดอะมิโนลงในดินด้วยนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยภาคเกษตรกรของไทยเนี่ยนะฮะกรดอะมิโนที่อยู่ในดินเนี่ยมันจะหายไปตามระยะเวลานะครับ เราเป็นบริษัทที่ได้รับทุนขึ้นมานะฮะ ทุนนี้เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะที่มีอยู่แล้วให้มีความโดดเด่นขึ้นนะครับ ต้องขอขอบคุณกองทุน TEDFUND เป็นอย่างมากนะครับที่ทำให้เรามีจุดเด่นและก็จุดขาย
จากงานวิจัยสู่กระบวนการผลิตเป็นสินค้าที่วางขายในท้องตลาดโดยผู้ประกอบการ นับเป็นโอกาสที่ผู้ประกอบการที่ได้รับการพัฒนาศักยภาพทางธุรกิจและเงินทุน จากกองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือ TEDFUND เพื่อให้ประเทศไทยได้ก้าวสู่สังคมเกษตรในยุคดิจิทัลได้อย่างมั่นคง